อเออ ที่เธอจะเริ่มสิ ให้ลูก สวยสวยงามมากพี่น้องจ้าขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมาค่ะ ขอบคุณอัน เอฟ ซี หลาน้อย ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะจ้ะเนาะที่เขามาดันดันขอบคุณ เอ ไอ ที่ดันดันสาวทิลีน้ำจ้า เป็นกำลังใจให้กันพี่น้อง สู้สู้ต่อไป เพื่อได้ค่าขนมว้าฮ่าฮ่า <laughs> ค่าขนมก็บ่ค่อยมีดอกพี่น้อง บ่บ่บ่มีพี่น้องมาเบิ่งเด้เนาะว่า เอ ไอ เพิ่นดันแต่ซื่อ อันมีอัน อันมาดามสุมาผู้เดียว มาดามสุโนเวย์สวัสดีค่ะ ขอบคุณเด้อขอบคุณหลายๆใกล้สิลงแล้วล่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ เดี๋ยวสิลงแล้วแชทนี้เริ่ม บ่ เมื่อเห็นหน้ากู เออเออเออ เฮ็ดงานได้ดีคัก แต่เพิ่นว่าแพง กำแพงอันนี้แพงหลาย แพงมาก <laughs> เฉพาะกะเฉพาะกำแพงก็ล้านแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดค่อยสิได้นำหมู่ ถ้าบ่ถูกหวยคือสิบ่ได้นำหมู่ดอก เฉพาะเฮ็ดงานนี่ตาย ตายอย่างเดียว <laughs> ตาย ตายอย่างเครียด <laughs> เอาล่ะเนาะพี่น้องก็ทำตามเราก็ไปเรื่อยๆเอาเนาะ บุญวาสนามีก็สิมีนำเขาอยู่ติ มักหลาย มักสี มักบ้าน มักแบบ มักแรง เออเออเออ เออ เออเออ โอมสิทธิเท้าเจริญศรีให้ลูกฟังฟังกับเขา เออ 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 อันนี้คือจังปิดบ่เข้าใจ เพิ่นเป็นหยังคือปิดตรงนั้น เออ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 เพิ่นคือปิดอันตรงอันตรงที่บ้านที่เขาทางยายหน่อยนะมันเป็นปิดทึบแหมก็เลยเบิ่งบ่นะซื้อขอบคุณนะคะเพื่อนๆขอบคุณหลายๆอันอันเบิ่งบ้านอีหลาหน่อยไปนำจ้ะอยากได้นะก็เลยเบิ่งนี่ล่ะอืมอย่างสวยงามโอ้ยอยากไปเบิ่งอยากไปอั่นชมบ้านอีหลาหน่อย <laughs> สะออนนำเพิ่นพี่น้องจ๋านายช่างแพงไหมหาบ้านรั่วถ้าใส่หินอ่อนแผ่นใหญ่โอ้โอ้โอ้สิทธิท้าวเจริญศรีให้ลูกกับเธอกับเขาเธออันนี้จะประมาณสามสิบนาทีก็จะลงแล้วเนาะพี่น้องจ้าอย่าลืมไปบ้านฟ้านำเด้อพี่น้องเดี๋ยวก็สิไปไล่บ้านฟ้าคือกันจ้าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณ เอฟ ซี อีหลาน้อยขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ เอฟ ซี สาวทิลี่จ้าขอบคุณหลายๆเจอกันใหม่เด้อจ้าพี่